กรณียมมาทกุสะเลนยันตังสันตังปดังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวัจโจจะสามุตุอนติมานี สันตุสกจจะสุภโรจะอาปเกิดโจจะสัลลหุกะวติสันติทารโยจะนิปโกจะอาปะคาโพกุเลสุอันโนคิตโธนะจะกุดทั้งสามจะเรกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเธยยงสุขีโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิ ตัตตายเกิิปานภูตัดิตาสาวาทาวราวาอณวเสสาธิขวาเยมหันตาวามจิมาราสกาอนุกัตุลาทิทาวาเยจะอเตถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวีวาสัพเพสัตตา ภาวนตุสุขิตัตตาะปโรปรมนิกเพเทนาติมันเยทะกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญาณญยมัญญาสัทวขามีเฉยยามาตายทานิยังปูตังอายุสาเอกปูตัมนนราเคเอวังปิสัพภูเตสุมานสัมภาวัญ อปริมานังเมตันจะสัพพโลกสมิงมานะสัมภะวยอปริมานังอูดทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปะตังตดทันจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิขตเมิโทเอทังสติงอาทิเธอยพรหมเมตตังวิ หารังอิทธมาหุติทินจะอนุปคัมมาศีลวาทสเนนะสัมปันโนกามิสุบินเนยยเขทังนาหิชาตุขปะเสยยังปุถเรตีตีติ